ดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับตัวนี้ครับเลแผ่นเรียบแล้วก็เลแผ่นล็อกหรือว่าหยักนั่นเองก็ถ้าเกิดเราตามส่วนประกอบของตัวข้างหลังนะครับเขาจะเขียนว่าเป็นมันฝรั่ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันรำข้าว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกลือผสมไอโอดีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือทั้งสองสูตรเนี้ยเท่ากันนะครับเหมือนกันเป๊ะๆสิ่งที่เขาต่างกันก็คือการทำเป็นแผ่นเรียบแล้วก็แผ่นหยักนั่นเองครับนี่แผ่นเรียบก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมนี่ลักษณะอย่างนี้ นะครับปึ๊บ ส่วนหยักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวพี่อันยกมาเปรียบเทียบเนาะให้เห็นกันเลย เนี่ยครับปึ๊บนี่นี่ดูด้านข้างตรงนี้คือถ้าเกิดแผ่นเรียบก็คือเรียบจริงๆอะครับ เวลากัดเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกบางๆ กรอบๆบางๆเหมือนกับเราไม่ค่อยได้กัดอะไรไปแต่ถ้าเกิดเป็นแผ่นหยักนะครับเนี่ยลองดูฟังเสียงพี่นะ เห็นไหมครับ เสียงมันจะกรอบมากกว่าเพราะเนี่ยไอ้ตรงแผ่นเนี้ย มันจะเป็นเนื้อของมันฝรั่งที่มากกว่านะครับไอ้เนี่ย แผ่นเล็กอ่ะ มันเหมือนกับเป็นมันฝรั่งไม่มันฝรั่งที่บางๆนะแผ่นบางๆกัดไปก็ได้แต่ความกรอบกับ บางๆอ่ะกินเข้าไปแต่ว่าถ้าเกิดต้องการรสรสชาติของมันฝรั่งนะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครแบบชอบกินแบบเคี้ยวเล่นๆอ่ะเพลินๆก็ตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะแบบว่าเฮ้ยพี่อั้นเวลากินมันฝรั่งมันต้องได้รสมันฝรั่งเน้นแผ่นหยักนะครับหรือแผ่นล็อกเพราะว่า ตัวเนี้ย เห็นไหมครับไอ้ตรงเนี้ยของมันเนี่ย มันเป็นมันฝรั่งที่เป็นแผ่นแต่เนี้ยมันแบบบางๆโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ